โอ้ปะครับ โอ้ยสวยงามขนาด
อันนี้โก
โอ้ตัวนี้ได้หลายพันอยู่
ปอม
ไป AB-FISHING Channel มาแล้วครับ
นี่เขาจะเอาหมกดา รอบแรกนี่จะลงไปประมาณ
สวัสดีครับผม สวัสดีปีใหม่นะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่ บ่อตกปลายิ่งหรือว่าบ่อตกปลานายเหยินนะครับผมอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ครับนี่ก็เป็นแมตช์เก็บตกเนาะ เก็บตกตอนปีใหม่นะครับผม ไป พอบรรยากาศกันครับ บรรยากาศรอบๆครับตอนนี้ ยังมา7 โมงแต่นะ คนบางตานะครับบอกว่าเยอะนับดูน่าจะมีสัก10 กว่าสายนะครับเพราะว่าเป็นช่วงปีใหม่เนาะต่างคนก็ต่างอาจจะ ปิกภูมิลำเนาหรือ ปิกบ้านขายบ้านมันนะครับ วันนี้ผมเอาหัวบอมาตัวเนาะ ไม่เอาเนี่ยนะซื้อด้วยไหน
แอล
<laughs> ครับวันนี้ผมก็อันดับแรกก็ ตกเป็นสปิ๋วเปอะ นะครับ เหยื่อตกปลาเกต AB สุดพิเศษนะครับปลารวมผมจะเหยื่อตัวนี้ สวัสดีครับผมนะแม็กกี้
สวัสดีครับสวัสดีครับเอ้าวันนี้มาเจอกันได้ไงครับผม
ก็มาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายครับ <laughs> กะโอ้โหยังบอก
ฮะโทรหาแต่คืนนี่นะ อ๋อ ผมว่าโอ้
นี่ครับอันนี้นะแม็กกี้
ครับผม นี่ครับ
เป็นช่องตกปลาน้องใหม่นะครับ
น้องใหม่ครับ
แม็กเมน Fishing เนาะ
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะเป็นช่อง
นี่ครับสุดหล่อมากเนี่ย เขาเปิ้นทำครีมขายแต่เนาะครีมแม็กเมนนะครับทำให้
ครับผม ติดตามด้วยนะฮะเป็นครีมบำรุงผิวหน้าฮะแม็กซ์เมนนะฮะแต่
เดี๋ยว หน้าตาจะดีอย่างนี้นะครับผม <laughs> วันนี้ตกเป็นยังไงครับ
วันนี้ผมมาตกชิงหลิวแล้วฮะแล้วก็มีคันหน้าดินประมาณ2คันนะฮะที่
โอ้โกงนี่
มาใจผมแกจะเอาไปสีปุ่น
อ๋อ
เพื่อนบอกว่าเอามาน้อยๆปอไอ้วะ
อ๋อ
อ๋อโอเคครับ
โอเครุ่นนะครับผมช่องแม็กเมนเนอร์ไปดูในช่องเนอร์วันนี้จะได้ปลาก่อน
ครับ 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 ฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
<laughs> โอ้ย ลุด โอ้ย ลุดเจ็ด โอ้ยนิดว่ะ นี่น่ะ โอ้ย
อุ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ปีคูอีกแล้วป่ะ
เอาแล้ว
โอ้ปะครับ
บักครับเจ็บ
ไอ้ยิ่ง
ผมขอ
ฮะ มาเอาเลย โอ้ ยังงามเลยอะ ปะครับ โอ้ยสวยงามขนาด เฮ้ย เดี๋ยวจะตายนะนิ่ม
ครับสวัสดีครับผม นี
แล้วปลาผ่มไปไหนน่ะ
อันนี้ผมลักเอาครับผมผมลัก้เอาไปปล่อยบ่อผมมันจำหมดแล้วครับผม
โอ เฮ้ย นี่ครับ ปลาตัวแรกผมเจ้าของบ่อเอาไปแล้วครับผม <laughs> สวัสดีปีใหม่ครับผม
สวัสดีปีใหม่ครับ
<laughs> ไม่ได้สอนคิดว่าให้เป็นคนเหนือคน
ตายแล้ว กำลังแห้งงานครั้งแรกอ่ะ
เอาละครับ เอาละครับ เอาละครับ
ยอมเลยครับ
เอาละครับ เอาละครับ ปลาอะไรวะ ปลาผมหัวเหม็น
เอาเข้าไปจนขอบเตียงเหรอเหงาเหงาอ่ะ อยู่กับมัน
เอาลูก
โดนก่อนครับ
<laughs> ปะทอง ไปน่ะ จีป่านี่เหรอ ฮะ ลองตีตะกร้อวิ่งมาครับสปิ๋วเปอะรู้สึกเงียบๆนะ ตะกร้อวิ่งขนมปัง ตาย ยิ่งบอกตอนปลาเงียบลงส่งทำกันได้นะครับ อนุญาตจับไว้ โอ้ตัวใหญ่เลย ลองตีตะกร้อวิ่งหอ กินเต้ครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่เลย โอ้เนี่ยนะ <laughs> ต่อกี่เว็บละ ปลาเอลอ่อน โอ้ ตัวเพี้ยนนะตัวเพี้ยนใหญ่ แต่ก็วิ่งได้โหดด้วย ตัวเพี้ยนใหญ่แล้วครับ เหมือนเป๊ะคู่นะ กินเหมือนเป๊ะคู่ขนาดเอ้ย เฮ้ยปลาคาบดิ เอ้ย
ตัวนี้ขอ
ปลาค่า โอ้ตัวนี้งามขนาด
ตัวนี้ขอนะ
โอ้ตัวนี้ให้ได้หลายพันอยู่ ดู โอ้งามเกินนะครับ โอ้โห นิ่มๆเลย ถ่ายความงามอ่ะ โอ้งามขนาดครับ ปลาครับ เฮ้ย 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 ปลาสวยงามครับต้องทนุถนอมหน่อย งามขนาดอะตัวเนี้ย เฮ้ย เฮ้ยหางอย่างอี ไอ้ยะหางกันเท่เลย โอ้ปลาเกียดกันวะไปอ่ะ ยอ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  น้ำแม็กกี้กับไอ้ยิ่งนะครับ เบ็ดป่ายีซกเทสได้นะตัว5-6 โลบ่เอาลาบครับ <laughs> ตัวนี้เสร็จละ มันห่อไปกิน <laughs> ไป โอ้โห เสียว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 เดี๋ยว เสียวเสียว เสียวเสียวเสียว เสียว เสียว
ก็มากล้าเข้ากาดนะถึงว่านะไอ้กล้าเข้ากาดเลยเข้ากาดขึ้นมาเมียไอ้ส่งนะ เมียก็เอาตังไป50 บาทไม่ได้นั่งก็เหลือ
เป็นไงครับน้าต้อม
ก็ได้เยอะครับผม
ฮะ
ได้เยอะครับ
ได้เยอะนะได้ตัวก็
ได้ตัวครับ
อ๋อ
ได้ปลายี่สวกครับ
ยี่สวก
ครับผม
อ๋อตัวเนี้ย
ตกเมื่ออี้ครับ
ได้แต่
แต่
เอ็ลเลย
บูดบูด
เอ็ลโอ้ปลาจีนี่ใหญ่ขนาด โอ้โห ปลาจีนี่ มันต่ำ5แน่นอนเนี่ย5 โลนะ
โรบัตลูส
ได้ขนมมันลูกมัน
ป่ะ
มา เดี๋ยวคนจะล้อมะ
ดูช่วงปีใหม่เนาะมันหลับ
เดี๋ยวโดนกำจัดจุดอ่อนนี่จะบอกฮื้อก่อนไอ้ต้องแล้ว โดนกำจัดจุดอ่อนนะ บ้าไม่ได้บ้า
เขาเดี๋ยว ข้าวกิน
โหลาป่ามีคนไหนด้วย
โอ้ทีเด็ดครับทีเด็ดครับทีเด็ดครับ
ฮะ ฝีมือได้เมื่อกี้เหรอ
ครับผม
ปลาคาบพันเก่านะกะ
เป็นเรื่องก่อน ฮะ
ปลาคาบพันเก่านะกะ
ลาปะครับ
เราปลาคาบตัวติดผมเจ้าตัวติดได้แล้วแต่กะ
ว้ายเต้เล่น บักคืนเนอะบักคืนเนอะ
ออกมา ต้น
นึกว่านอนอยู่บ้านก็ได้กินนี่หรอ
บรรยากาศที่
อร่อย
จืนมื่นขนาดเนาะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวแม็ก
ผมก็ได้ใส่กันเนี่ยครับผม
พี่ทำอะไรกันครับผม จีบกันเหรอครับ
ลาบป่า ลาบป่าได้ใส่คนในหมูอะฮะ
เอา
น่าเกินอ่ะ
อะไรครับอะไร
หวานไหมเหรอเฮ้ย
เนี่ย
หลับ
ความสุขแต่เข้าใหม่ประมาณ10 กว่าปี
แม่ก็เอากันอยู่อ่ะ
นี่ครับขอบคุณ พ่อครัวเนาะ
รับอยู่ยังอร่อยมากครับ
จะเบิดรับอ่ะ
หน่อยครับพี่
นี่ครับ อมวง
ครับผม
สุดยอด
ตอนเที่ยง เรียบร้อย ของสามคนนะ เขาบอกเขาคนดี
เมียไปเที่ยวแก
อิ่ม ไป ลุยต่อครับ ยังมีหวังอยู่ กะโห อย่างของมันวะ ถ่ายอยู่ ปลาอะไร ปลาอะไร เฮ้ย ตัวเล็กสิบเจ้าพ่อ หำน้อย เฮ้ยมาได้ไงไซเนี่ย ฮ่าฮ่าบอกพูดเลย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยใบใหญ่ตื่นเต้นไว้ก่อน
สู้หน่อยนะ
เฮ้ย ตื่นเต้นหน่อยตื่นเต้นหน่อยไป แล้วปวดหัวตักกันเนี่ย ปลาลังเขียว นี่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  นี่นี่นี่ตัวใหญ่เลย กา โอ้ย
ตกใจหมด
โอ้ รุดหน้าซื่อเว้ย โห
ใหญ่ไง
จักได้จักว่าน่ะ ปล่อยปล่อยปล่อย เต้ดึงว่ะ เออ ป่าโนนเจียน <laughs> นนจันทร์ ปลาอะไรนะแม็กกี้
ไม่รู้เหมือนกันครับผม
อ๋อรู้ละปลาอะไร ปลา เฮ้ย โอ้ เอ้ยแห่นี่ เอ้ย น้ำจัน โอเค อุ้ยน้ำมักกี้น้ำมักกี้ ตัวอะไรตัวอะไรน้ำมักกี้ทำมันซ้ำจึกจึกกลัวมันเปคูย กลัวมันเปคูย อ้าไม่ใช่ เจ้าเดิม ย่า ปิ้งจะลิ้นเขาใส่เลยเฮ้ย มันนึกว่าสลีก่ะ โอ้ตัวนี้ นี่ใหญ่อยู่ <laughs> อู้
โอ้ยดังอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยอะไรวะเฮ้ยแม็ก ดูสิ ไม่เอาไงวะเนี่ย ดูนะ เฮ้ย
เดี๋ยวส่งลงไป
ไปแล้วไปแล้วได้แล้วได้แล้ว โอ้ย
ผมบอกแล้วเดี๋ยวส่งลงวุฒไป
โอ้มันปีคูลู โอ้ตัวนี้2 ฟุตครับผม กินพร้อมกันย่ามากินก็มากินนี่ ไปสมควรเก็บเวลาแล้วครับผม มันเกิน ตะวันตกดินละ เดี๋ยวไปดูผลงานครับผม โอ้โอ้โอ้พอได้อยู่ นี่ ไปคูก็บุดไป3 ตัวนะครับแล้วก็ได้นี่ฮะ โปรโมทอยู่ทริปส่งท้ายนะครับผม จะเปิดแถมมาได้หมูเด้อ
ได้ก่อนได้ก่อน
โอ้ นี่แหละโอ้โห
เป็นตะเพียนไปซะนะ
ฮะ
ตะเพียนร้อนๆ
โอ้ เก่งเฮ้ย
โอ้ได้กินเลี้ยงปีใหม่แล้ว31จะพอดีพรุ่ง
เห็นล้วน
โอ้โห
นี้
สะดุ้งหมด
ๆครับ
จะเปิดแถมมาได้ครับไอ้ยิ่ง
โมนอ่ะโมนอ่ะโมนอ่ะเอก
มวนขนาด
โมนอ่ะ
มวนมาบ่อนี่มวนตลอดแล้วครับแต่ถึง
ได้ปลากี่ตัว
โอ้เป็นนับแป้ง
เจ้าของบ่อเอาปลาอย่าไปผ่องเนี่ย
นะเจ้าของบ่อยอกป่าค่าผมไป2 ตัว2 ตัวนั่น500เด้อ นี่ครับแต่จริงบ่สงวนนะแต่เนาะเจ้าของบ่อมันยังเอาไปอยู่
ขอเนี่ยขอดิขออ่ะขอโอ้ย
ขอหน้าซื้อ แล้วจะเปิดแถมมาได้ครับผมปีหน้ามั้ง
ผมเปิดไงฮะ
มันเปิดง่าย
ต้องถามบัตรคัดขืนไอตอมอะครับผม
อ๋อผมอันผมมาตัวบัตรขับขืนก็ได้เนาะ
ได้3 คนครับ
3 คนอ๋อ
ได้3 คนโผล่มันลงไป4อะ
ไปได้นะแม็กกี้ครับวันนี้
ก็ พอสนุกครับผมมอกม่วนครับมอกม่วนครับ
อ๋อสนุก ดูตัวใหญ่โอ้ยยุงยอกละ
เพราะว่าผมมาต้องมอก ตะวามันแรงกันนะครับผม้
โอ
วันที่29เนาะเรากับวันนี้วันที่30เนาะเราก็เพราะว่ามาหาวัตถุดิบครับผม
อ๋อวันนี้ปีใหม่เนาะ
ไว้ ครับวันดีปีใหม่ครับเพราะว่าเขาต้องไปวัน
โอเคเดี๋ยวปีหน้าก็ว่ากันหน่อยยิ่งเนาะ
ครับ
โอเคมันมากครับผม
ครับ สุดยอด
ไปติ๊กเลย
ดู
ยับหน่อย เสื้อมันอยู่บนหางอ่ะ ร้อยบนเนาะ นั่นก็
ยังครอบไว้หั่นน่ะ
แกโบกระจ้างครับ
นครสวรรค์ครับคือแค่ต่างจังหวัด